สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้อังคารที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับ Gold Around ยังมีข่าวข่าวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันหลากหลายแง่มุมนะครับทั้งในเรื่องของปัจจัยข่าวสารและก็มุมมองทางเทคนิคนะครับสามารถติดตามพวกเราได้ทางช่องทางต่างๆแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจด้วยการกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับทีมงานด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ บูลเลี่ยน จำกัดนะครับมาดูกันว่าสัปดาห์นี้ค่อนข้างจะปลอดข่าวทางเศรษฐกิจนะครับทางเทคนิคจะเป็นยังไงเราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีแล้วก็ทิศทางการเคลื่อนไหวของราคาทองคำจะเป็นในรูปแบบใดบ้างพูดคุยกับทางคุณวิโรสินีเลยครับสวัสดีคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์นี้ค่อนข้างจะปลอดข่าวเศรษฐกิจนะครับเราจะวางแผนการลงทุนกันดีครับ
ก็คือเล่นตามเทคนิคเนาะเทคนิคตอนนี้ถ้าดูรายสี่ชั่วโมงรายหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขากำลังสร้าง
อือฮึ
pattern ที่เป็น bullish เขาเรียกว่า bullish diamond
ครับ
bullish diamond จะมีแนวรับคือช่วงเช้านี้เลย สองพันหกร้อยห้าสิบ
อืม
เมื่อเช้ามันจะได้สี่เก้าอ่ะ
ครับ
ถ้าใครไม่ทันก็ต้องเข้าตอนนี้เลย ตอนช่วงเช้าก็คือ
ครับ
สองหกห้าศูนย์ ขึ้นไป แล้วเราก็จะไปรอดู
อือฮึ
test ก่อนว่า ห้าเจ็ด ผ่านไหม ถ้าผ่านได้เขาจะไปต่อ เจ็ดหนึ่ง แล้วยิ่งผ่าน เจ็ดหนึ่ง ไปได้แปลว่าเขาจะสร้าง new high ได้
อืม
high เดิมเนี่ยมันอยู่ที่ แปดสิบสี่ ใช่ไหมคะ แต่ถ้าผ่าน
ครับ
เจ็ดหนึ่ง อ่ะ มันเป็นนัยยะที่บอกว่า pattern ตรงเนี้ยเขาสมบูรณ์ เขาสามารถไป สองพันเจ็ดร้อย ได้เลย
อือฮึแล้วถ้าเกิดไม่ผ่าน
ถ้าไม่ผ่านเราจะมีไม้เผื่อถัว ก็คือ สองพันหกร้อยสามสิบสาม ตั้ง เอส แอล ไว้ที่ สองหกสองเจ็ด อันนี้เป็นรายวันเนาะ เอส แอล
อืม
รายวัน แค่สองจุดค่ะ แค่สองจุด
อ่าฮะอ่าฮะเอ่อประเด็นสัปดาห์นี้ที่น่าโฟกัสจริงก็คือ อี ซี บี ถูกไหมคุณโรสินีถูกไหมครับ
ก็ไม่ค่อยเน้น
ไม่ค่อยเน้น
ใช่ ไม่ ไม่ค่อยเน้น คือตอนนี้เทคนิคค่อนข้างชัด เทคนิคชัดในตัวอยู่แล้ว แล้วก็ข่าวของอเมริกาตัวเลขเศรษฐกิจไม่มี
<laughs> อ่า
พอตัวเลขเศรษฐกิจไม่มี เพราะฉะนั้นเขาจะปล่อยตามเทคนิคเลย ไหลตามเทคนิค
อ่า
เทคนิคไปเขาก็ไปค่ะ
ฮะ แล้วการเลือกตั้งมาดีเข้ามามีผลบ้างยังครับเอฟเฟกต์
เริ่มเข้ามามีผลก็คือเป็นตัวดึงดอลลาร์ให้แข็งค่า เวลาทองไปมันจะมีแรง take profit เป็นระยะ
ครับ
ขึ้น take ขึ้น take แต่ว่าสังเกตจากการยกฐาน คือเขายังไม่ได้มีการสร้าง
อือฮึ
low ที่ต่ำกว่าเดิม พยายามยก low แต่ว่าปรับ indicator เรื่อยๆนะ ความตึงตัวด้านบน เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้คือเขายังไหวด้านบนอยู่
ครับ
ยังมีพื้นที่ไปได้นะคะ ประกอบกับการปิดแท่งเทียนรายสัปดาห์เนี่ยเป็น long leg doji เขียวด้วย
อ่าอ่าอ่าฮะ
ถ้าเป็น long leg doji เขียวก่อนหน้านั้นเป็น doji แดง สองแท่งบวกกัน เขาเรียกว่าพัก แต่มีแรงซื้อแนวรับตลอด
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นการพักเพื่อขึ้นนะคะ
อือฮึเอ่อสงครามตะวันออกกลางเบาไหมครับเบาลงไหมครับ
ค่ะ ไม่เบา ไม่เบาลง แต่ถามว่าเข้ามามีเอฟเฟกต์กับราคาทองโดยตรงไหม ยังไม่มี ยังไม่มีโดยตรง
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องติดตามข่าวนี้ไปเรื่อยๆ
อือฮึ
เพราะว่าคือข่าวอะไม่ได้เบาลง แต่ไม่ได้รุนแรงขึ้น ก็คือรักษาระดับ
ครับ
สิ่งที่ตลาดต้องการคือไม่ได้บอกว่าเขาต้องการความรุนแรงนะ แต่หมายถึงว่าถ้าเกิดทองเขาจะขึ้นแบบเร็วๆ เพราะข่าวเดิมๆเนี่ย มันจะต้องมีเอฟเฟกต์ที่เป็นระดับขั้นเหมือนขึ้นบันไดไปเรื่อยๆ
อืม
ถ้าระดับขั้นเท่าเดิมเนี่ย เท่าเดิมเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์มันคงที่ ไม่ได้สร้างปัจจัยลบแต่ยังไม่บวก
อืม ต้องต้องเป็น big issue ว่างั้นเหรอถูกไหมครับคุณวิษณี
ใช่ค่ะ เป็น issue ก็จะมาเป็นเฉพาะ
อ่าฮะ
เป็นเฉพาะเวลาไม่ได้มาแล้วต่อเนื่อง
<chuckles> ครับครับครับอ่าฮะกนงพุธนี้
ค่ะ
มองยังไงครับ
คาดว่าคงอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำไมกดให้ค่าเงินบาทยังไม่อ่อนค่าไปสักที ทั้งที่ time frame รายมันเนี่ยค่อนข้างดูดีนะ
อืม
รายมันคือถือว่ากลับตัวมาครึ่งทางแล้ว ก็เหลืออีกครึ่งทางที่จะไปต่อนะคะ แล้วก็มองว่ารายมันอ่อนได้ แต่ว่ารายสัปดาห์ปิดเป็นแท่งสีแดงก็จะกด เพราะว่าสัปดาห์นี้เรามีกนง.และคาดว่าเขาจะคงดอกเบี้ยด้วย ก็อาจจะกดแต่ผ่านช่วงกนง.ไปแล้วเชื่อว่าบาทจะกลับอ่อนได้นะคะ
อือฮึ อือฮึก็คืออาจจะแข็งได้ขึ้นมาเล็กน้อยในช่วงประกาศอย่างนี้ป่ะครับ
ช่วงก่อนประกาศหลังประกาศสักวันสองวัน
อ่าให้กรอบเท่าไหร่ครับเงินบาท
แล้วหลังจากนั้น เงินบาทก็จะมีฐานรับ สามสิบสามจุดศูนย์แปด กับ สามสิบสองจุดแปดศูนย์ สองฐานนี้ถ้ารับเด้งได้ก็คือกลับอ่อนได้เลย
ครับ อ่าฮะไป
แต่ว่าต้านแข็งเนี่ยมันจะมี สามสิบสามจุดหกห้า เนี่ยเขาต้องผ่านให้ได้ ถ้าเขาผ่านจุดนั้นไปได้เนี่ยเขาจะอ่อนค่าได้เร็วค่อนข้างเร็ว
อืม อือฮึไปได้ถึงเท่าไหร่ครับเงินบาท
ถ้าดูจากเงินบาทขอเปิดกราฟนิดนึง
ครับ
ถ้าดูจากกราฟเงินบาทถ้า cover รายเดือนเนี่ย สามสิบสี่จุดห้าศูนย์ หลังจากผ่าน
อ๋อ
สามสิบสามจุดหกห้า ได้เป้าใหญ่ๆคือ สามสิบสี่จุดห้าศูนย์
<chuckles> ครับโอ้สวิงกันหนักพอสมควรเลยครับเงินบาทสามสิบสองกว่ากว่ามาสามสิบสี่มาโอ้โหนี่ก็ไปไกลเหมือนกันนะพวกคุณวศินีถูกไหมครับ
เพราะว่าส่วนหนึ่งอะตลาดหมายถึงว่าตลาดค่อนข้างรับข่าวไปแล้วแหละ คือรู้มาล่วงหน้าว่าโอกาสที่จะคงดอกเบี้ยมันมีค่อนข้างสูง ตลาดเริ่มชินกับข่าวแบบนี้ว่ายังไงก็น่าจะคง
อืมอืมอืม
และถ้ามีแรงกดดันมากขึ้นให้เขาลดดอกเบี้ยถึงแม้เขาจะไม่ลดอะ มันจะเหมือนกับว่ารับข่าวมาพอสมควรแล้ว
อ่า
มันจะกลับอ่อนตามเทคนิคได้เรื่อยๆ
อ่าฮะ
แล้วผลสุดท้ายกลับมาดูที่ดอกเบี้ย ต่อให้เราคงดอกเบี้ยเราก็ สองจุดห้า ต่อให้เฟดลดดอกเบี้ยลงมาอีก
อ่า
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือสองครั้งในปีนี้
อืม
เขาก็ยังสูงกว่าเราเยอะค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็จะสี่จุดสองห้า ก็สูงกว่าเราก็ สองเปอร์เซ็นต์ นะ
อืมก็คือเพราะฉะนั้นเองก็อาจจะรอให้เฟดลดลงมาเองโดยที่เราไม่ต้องไม่ต้องไปขยับตามถูกไหมครับ
ถ้าดูจากมุมมองท่านผู้ว่า ต่อให้เขาลดดอกเบี้ยมา เราก็ยังต่ำกว่าเขาอยู่ดี เราไม่ได้ เราไม่ได้สูงถึงขั้นว่าเงินมันจะไหลเข้ามาเยอะขนาดนั้น
อ๋อโอเคอย่างนี้จะส่งผลต่อราคาทองคำไทยไงบ้างครับ
ถ้าราคาทองคำไทยเนี่ย ตอนนี้เขาติดต้าน สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ
ครับ
สปอตเขาขึ้น แต่บาทเขาแข็งเพื่อกลับอ่อน เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะเนี้ยที่บาทเขากำลังชะลอตัวเนี่ย
อืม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 
เราจะได้ราคาไทยมันจะเป็น sideway sideway ออกข้างนิ่งๆ
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่บาทกลับอ่อนแล้ว spot เขาขึ้นต่อเนี่ย ราคาไทยก็จะ shoot ทะลุ สี่หมื่นสองพัน ง่าย
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้คนที่มีของอยู่ให้ถือต่อ ให้ไปลุ้น สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถ้าเขาผ่านได้เนี่ย เราจำเป็นต้องยิ่งถือ แต่ถ้าเกิดเขาผ่านไม่ได้
ครับ
ขายแค่บางส่วน แล้วย่อลงมาเข้าซื้อใหม่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย
อืม
ค่ะ
กรอบกรอบนี้รู้สึกของคุณวสีให้มาหลายวันแล้วพอสมควรนะสำหรับราคาทองคำไทยถูกปะ
ใช่ ใช่
เออผมผมเห็นแล้วเออก็ก็คือยังยังกรอบนี้อยู่เพราะว่าเงินมันยังไม่ไปไหนเลยใช่ไหมคุณวสินี
ด้วยความที่ว่าบาทเขาแข็งไม่เยอะ กับ Gold Spot เขาพยายามสร้างฐานและ
อื ม
rebound สร้างฐานและ rebound มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าราคาไทยย่อไม่เยอะเลยแต่โอกาสพื้นที่ด้านบนของราคาไทยมันเยอะไงคะ
อือฮึอือฮึ ครับครับ
พื้นที่ด้านล่างมันน้อย แต่พื้นที่ด้านบนมันเยอะ เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าเสียดายเวลาที่ขายแล้วต้องไปไล่ซื้อราคาสูง
อ่าเข้าใจครับ
เรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกเสียดาย
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ทองไทยยกฐานมาเท่าไหร่แล้วคุณวสินี
สี่หมื่นหนึ่งพัน แต่ไม่ใช่ว่าจะต้องลงไปแตะ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะ
อ่าฮะ
ฐานเขา สี่หมื่นหนึ่งพัน ถ้าฐานเป็นระยะสั้นรายวันสองวันไม่ถึงอยู่แล้วค่ะ สี่หมื่นหนึ่งพัน คือสแปร์ไม้เผื่อเอาไว้ เวลาลงไม่ตกใจ
อืม อ่าฮะ
มันก็จะบวกขึ้นไป สี่หนึ่ง สี่หมื่นหนึ่งพัน สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็วันนี้ถ้าคนจะเข้าตาม
อือฮึ
spot และเล่นสั้น ย้ำว่าเล่นสั้น ก็คือต้องเข้าตาม spot ตรงเนี้ย ราคาไทยได้เท่านี้ เจ็ดร้อย ก็ต้อง เจ็ดร้อย
ก็ต้องกัดฟันเข้า
ถือว่าคุ้ม ถ้าไม่มีของแล้วอยากเล่น อยากลุ้นว่า แปดร้อยห้าสิบ ผ่านไหม ผ่านแล้วเขาจะไป
<chuckles> ครับครับ
สี่หมื่นสองพัน และที่สำคัญเลย
อ่า
ถ้าเขาผ่าน สี่หมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ เขาไม่ย้อนกลับมารับแล้วนะ สี่หมื่นหนึ่งพัน กลางๆ ถือว่าหายาก ถ้าผ่านสี่สองสองร้อยห้าสิบ
อืม
สี่หนึ่ง กลางหายาก
อือฮึผมจะจบปีเท่าไหร่คุณวสินีคาดว่าราคาทองไทยถ้าผ่านสี่หมื่นสองพันสองร้อยสิบไปได้
ค่ะ คือตอนนี้ pattern เขาค่อนข้างดูดี
อือฮึ
สวยถือว่าค่อนข้างสวยมาก เขาสร้างเป็น bi flag อย่างที่เราบอกเนอะ bi flag เนี่ยเขารอ
อ่าอ่าอ่า
confirm break สี่สองสองร้อยห้าสิบ
ครับ
ถ้าเขาผ่านจุดนี้ไปได้แล้วเขายืนได้จริงๆ การขึ้นไป สามพัน บาท ไม่ยากภายใน สามเดือน
อ๋อ อ๋อ
ภายใน สาม เดือน สาม เดือน สี่ เดือนเนี่ย เป็นแท่ง เป็นแท่งตรงๆยาวๆไม่ยาก เพราะฉะนั้นถ้าจบปีมัน
อืม
มันเหลื่อม เพราะตอนนี้เหลือแค่ สอง เดือน เราไม่นับเดือนนี้
ครับ
เหลือ สองเดือนก็
อ่า
มันก็มีโอกาส สี่หมื่นสามพันห้าร้อย สี่หมื่นสี่พัน
ยังมีโอกาสเห็นได้ปีนี้ใช่ไหม
มีโอกาสเป็นไปได้ใช่ค่ะมีโอกาส มีโอกาสค่ะ มีโอกาส
โอเคยังไงก็ตรงไทยก็อาจต้องกัดฟันนะคุณบุญถูกไหมถ้าเกิดว่าอยากจะไปกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
ถ้าไม่มีของ เพราะว่ามัน มันเลยจุดที่ย่อเข้าสัปดาห์ที่แล้วมันเป็น มันเป็นย่อเข้าพัก indicator ของ
ครับ
Gold Spot ด้วย แล้วเจอบาทด้วย
อือหืออืออืม
สัปดาห์นี้ คือสัปดาห์นี้มอง Gold Spot เขาย่อไม่เยอะ เพราะฉะนั้นราคาที่ได้จะได้สูงกว่าสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
สัปดาห์ที่แล้วลงไปถึง สี่หนึ่งสามร้อย ปลายๆเนาะ สี่ร้อย
อืมอืม
สัปดาห์นี้ อืม หวัง สามร้อย ปลายๆมันยากอะ
อืม
มันก็เลยจำเป็นต้อง ต้องเข้าตาม gold spot ก็เจ็ดร้อย แล้วก็ถ้าได้ย่อ ห้าร้อยห้าสิบ ถือโชคดี
อ่าโอ้โหถือว่าโชคดีเลยคุณวิโรสินีก็สูงก็สูงเหมือนกันนะสี่หนึ่งห้าศูนย์เนี่ย
ถือว่าโชคดีสำหรับการเกาะ สี่หนึ่งห้าห้าศูนย์ สูงเหมือนกัน แต่ถามว่าถ้าเขาเบรก สี่หมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ ไปได้แล้ว
เขาจะไม่มาจะมา
คนใช่ คนหันมามองว่า อืม อยากอยากได้ราคาเดิมอะ
เสียดาย <laughs> เออเออ
สี่หนึ่งเจ็ดร้อย อยากได้ แต่มัน มัน มันไม่ย้อยอะ
อืมเข้าใจ
อย่างน้อยมีติดมือค่ะ
ครับ
มีติดมือดี
มันจะเห็นหน้าเห็นหลังสัปดาห์นี้ไหมหรือว่ารอไปอีก
คิดว่าสัปดาห์นี้
ที่สัปดาห์นี้เลยใช่ไหม
คิดว่าสัป ใช่ค่ะ สัป สัปดาห์นี้ เพราะว่าถ้าเกิดแท่ง Gold Spot เขาจะเหวี่ยงขึ้น แท่งเขารอแล้วแหละ รอเหวี่ยงเป็นแท่งตรงยาวๆ
อืม
ถ้าเขาจะเหวี่ยงขึ้นสัปดาห์นี้เริ่มได้
อืมอืมเพราะวันสัปดาห์นี้เทคนิคล้วนๆเลยใช่ไหมคุณวิโรสินี
ใช่ เทคนิคล้วนๆเลย ไม่มีปัจจัยตัวดึง แล้วอีกอย่าง ถ้าผ่านสัปดาห์นี้แล้วมันขึ้นไม่ได้เนี่ย ตัวดอลลาร์เขาจะมาดึงใกล้ๆกับการเลือกตั้งของอเมริกาเขาจะมาดึงเยอะขึ้น
อ๋อ อ๋ออ๋อ
สัปดาห์นี้คือปอดต้องทำให้ได้ ปอดเทคนิคเดียวขึ้นให้ได้
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะโอเคได้ครับขอบพระคุณมากคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ บูลเลี่ยน จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้คุณวิโรสินีบอกแล้วครับว่าสัปดาห์นี้เน้นเทคนิคล้วนๆเลยนะครับโอกาสที่ราคา gold spot จะขึ้นไปทดสอบ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วก็ไปยืนเหนือ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ได้เมื่อนั้นอาจจะเห็น สองพันเจ็ดร้อย สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์เป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับขณะที่ราคาทองคำไทยเองตอนนี้ยกฐานขึ้นมาแถว สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทแล้วนะครับแต่ว่าโอกาสที่จะลงมาแถวนั้นก็เป็นเรื่องยากนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาค่อนข้างจะขึ้นมาขึ้นไปอยู่ในโซนบนเลยนะครับการจะย่อลงไปรับแถวนั้นก็คงต้องดูหลายๆปัจจัยนะครับพรุ่งนี้มีการประชุมกนง.คาดว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่เท่าเดิมนะครับอาจทำให้เงินบาทแข็งค่าแล้วก็ทำให้ราคาทองคำไทยจะย่อตัวลงมาได้นะครับหากราคา gold spot มีการย่อตัวลงมาถือเป็นเรื่องดีนะครับจุดนั้นจะเป็นจุดเข้าซื้อคุณวิโรจน์บอกแล้วครับ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ อาจจะต้องกัดฟันซื้อกันเลยนะครับเพราะว่าราคาอาจจะไม่ลงไปมากกว่านั้นแล้วขณะเดียวกันด้านบนเองถือว่ายังมีเปิดกว้างอยู่นะครับ สี่หมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ ถ้ายืนเหนือจุดนั้นขึ้นไปได้โอกาสเห็น สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสี่พัน เป็นไปได้สูงมากๆเลยนะครับเพราะว่าทิศทางเงินบาทกลับมาอ่อนค่าแล้วนะครับนี่คือมุมมองที่คุณวิโรสินีมอบให้ไว้นะครับต้องขอบคุณที่มาพูดคุยกันในวันนี้ด้วยถ้าชื่นชอบในข้อมูลข่าวสารที่เรานำเสนอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ